ตอนนี้เราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินี่ค่ะ National Stadium นะคะ เดินขึ้นไป สถานีรถไฟฟ้าค่ะ ถ้าเราอยู่ที่สถานีรถไฟฟ้า สนามกีฬาแห่งชาติ หรือ National Stadium นะคะมาถึงตรงเนี้ย ถ้าทางออกทางขวามือไป MBK Center ถ้าตรงไปคือสยาม Discovery พิพิธภัณฑ์หุ่นขี้ผึ้งมาดามทุสโซนะคะ ถ้าออกไปซ้ายมือก็คือไปหอศิลปวัฒนธรรมแห่งกรุงเทพมหานคร อันนี้เราจะขึ้นรถไฟฟ้าค่ะ ไปซื้อบัตรซื้อตั๋วก่อนนะคะ ด้านนี้เป็นเครื่องจำหน่ายตั๋วนะคะ แต่เราต้องการซื้อที่ห้องขายตั๋ว แต่ตอนนี้ที่ห้องขายตั๋วไม่มีคนขาย นะคะ ปิดฉากกั้นลงเพราะฉะนั้นผู้โดยสารก็ซื้อที่ เครื่องจำหน่ายตั๋วก่อน นะคะ อันนี้บริเวณนี้คือเครื่องจำหน่ายตั๋วนะคะ โอเคค่ะ อยากซื้อตั๋วที่เคาน์เตอร์ก็เดินไปอีกเคาน์เตอร์ด้านใน มีเปิดนะคะ ถ้าใครไม่มีเงินพอก็กดตู้ ATM ตรงนี้ค่ะ นี่นะคะ ซื้อบัตรซื้อตั๋วตรงนั้นค่ะ นี่คือบริเวณสถานีรถไฟฟ้า สถานีสนามกีฬาแห่งชาตินะคะ หรือ National Stadium นะคะตรงนี้เป็นทางเข้า จุดนี้ก็เป็นจุดขายตั๋ว เวลาเราซื้อตั๋วรถไฟฟ้านี่ค่ะไม่ว่าเราจะซื้อจากเครื่องขายตั๋วอัตโนมัติหรือเครื่องจำหน่ายตั๋วอยู่ฝั่งโน้นซื้อด้วยตัวเองหรือว่าซื้อตั๋วจากเคาน์เตอร์ขายตั๋วตรงนี้เราจะต้องแจ้งพนักงานหรือเวลากดที่เครื่องก็ต้องกดให้ถูกนะคะว่าเราจะไปลงที่สถานีอะไรแล้วราคาก็จะขึ้นมาโดยอัตโนมัติหรือถ้าซื้อที่เคาน์เตอร์เจ้าหน้าที่ก็จะบอกเราเองว่าราคาตั๋วเท่าไหร่นะคะ ตอนนี้เราได้ตั๋วได้บัตรเรียบร้อยค่ะเนี่ยซื้อจากเคาน์เตอร์นะคะ ไปค่ะ พอมีบัตรมีตั๋วแล้วก็เข้าไปข้างใน โดยการที่ต้องสแกนบัตรลงตรงนี้ค่ะ ที่กั้นก็เปิดแล้วเราก็เดินเข้าไป นะคะ หลังจากที่เดินเข้าไปแล้วก็ไปดูค่ะ ว่าทางที่เราจะไปขึ้นรถไฟเนี่ยไปที่ชานชาลาตรงไหนยังไงนะคะ
สถานีต่อไป สยาม ผู้โดยสารสามารถ
พวกเรานั่งรถไฟสายสีเขียว จากสถานีสนามกีฬาแห่งชาตินั่งมาเรื่อยๆค่ะ มาลงที่สถานีกรุงธนบุรีนะคะ หลังจากนั้นพวกเราก็จะนั่งรถไฟ สายสีทองจากสถานีกรุงธนบุรีไปที่สถานีเจริญนคร หรือสถานีที่อยู่หน้าห้างไอคอนสยามนะคะไปค่ะ เปลี่ยนรถไฟ จากสายสีเขียวไปเป็นสายสีทองนะคะ ค่ะรถไฟไปแล้ว พอลงจากรถไฟสายสีเขียวที่สถานีกรุงธนบุรีแล้วนะคะ เดินลงบันไดมาตรงนี้ ถ้าตามป้ายเขียวๆไปก็จะเป็นทางออกที่1ที่2นะคะแล้วเขาก็บอกว่าไปที่ไหนบ้างเลยค่ะ ก็จะมีทางไปแล้วก็ถ้าทางออกที่3ที่4ไปที่ไหนบ้าง และทางออกที่3ไปไอคอนสยาม ค่ะก็จะมีบอกชัดเจน ตอนนี้เราจะออกไปที่ทางออกที่3-4ฝั่งโน้นนะคะ การโดยสารรถไฟฟ้าที่กรุงเทพนี่นะคะ แต่พอเราจะเข้ามาเราก็ต้องสแกนบัตรอย่างเงี้ยค่ะที่เราซื้อแล้วเวลาจะออกไปนะคะ ก็สแกนบัตรออกค่ะ ตอนนี้เราสถานีปลายทางแล้ว เขาบอกว่าให้เราสอดบัตรลงไปสอดลงตรงไหนคะ อ๋อสอดตรงไหนคะ อ๋อช่องนี้ไม่มีสอด อ้าวช่องนี้มีสอดช่องนี้มีสอดนะคะโอเคค่ะ สอดแล้วออกไปค่ะ นะคะ เดินออกมาแล้วค่ะคืนบัตรโดยสารสายสีเขียวไปละ ตอนนี้เดินไปที่รถไฟฟ้าสายสีทอง นะคะ เดินมาตรงนี้มีทางออกที่3ที่4นะคะ เราจะไปรถไฟฟ้าสายสีทองไอคอนสยามทางออกที่3ค่ะ ไปฝั่งโน้นนะคะ ดูค่ะมี รถไฟฟ้าสายสีทองและเครื่องจำหน่ายตั๋ว แล้วก็มีเคาน์เตอร์จำหน่ายตั๋วตรงนั้น จะซื้อบัตรซื้อตั๋วที่ห้องจำหน่ายตั๋วก็ได้ หรือซื้อที่เครื่องจำหน่ายตั๋วฝั่งโน้น ก็ได้นะคะเนี่ยค่ะเครื่องจำหน่ายตั๋วอยู่ฝั่งนี้ หรือถ้าไม่อยากซื้อที่เครื่องจำหน่ายตั๋ว ก็ซื้อตั๋วที่ห้องจำหน่ายตรงนี้เลยนะคะ เมื่อผู้โดยสารมาถึงสถานีปลายทางที่ตัวเองจะลงแล้วนะคะแล้วก็ออกมาค่ะตรงเนี้ย สแกนบัตรเข้ามาหรือหยอดเหรียญหรือสแกนเหรียญออกมาตรงนี้นะคะ อันนี้สำหรับคนที่มาถึงแล้วเดินออกมา เราตอนนี้ซื้อบัตรซื้อตั๋วแล้วค่ะ ซื้อจากห้องขายตั๋วนี่แหละนะคะ รถไฟสายสีทอง ก็ดูตรงช่องที่มีสีเขียวขึ้นนะคะ ก็สแกนนี่ค่ะ เอาบัตรเราสแกนลงตรงนี้ ประตูก็เปิด เขาก็บอกยินดีต้อนรับนะคะ พวกเราก็เดินเข้ามา ค่ะ มีทางบอกว่าไปทุกสถานีนะคะ ไปค่ะ เอาขึ้นบันไดเลื่อนดีกว่า ที่สถานีรถไฟฟ้าเกือบทุกสถานีนะคะ ที่เรา ใช้บริการอยู่ตอนนี้ ถ้ามีเป็นบันไดเลื่อนอย่างเงี้ยเขาก็จะมีคำเตือนบอกตลอดนะคะ ว่าผู้สูงอายุกรุณาหลีกเลี่ยงการใช้บันไดเลื่อน ให้ไปใช้ลิฟต์แทนนะคะ เราเนี่ยมาใช้บันไดเลื่อนตลอดเลย เป็นผู้สูงอายุหรือเปล่าคะ ถ้ามาไม่ทันขบวนนี้นะคะ ไปแล้วค่ะ เห็นไหมคะ ไปแล้ว รถไฟฟ้าสายสีทองนะคะ เนี่ยเห็นไหมคะ ไปแล้วค่ะ ไปด้านนี้ เข้าไป ทางฝั่งโน้นค่ะ ทางไอคอนสยามแล้วก็โรงพยาบาล ตากสินนะคะ ตรงนี้เป็นสถานีรถไฟฟ้า ชื่อว่าสถานีกรุงธนบุรีค่ะ เขาบอกว่ากรุงธนบุรี G1 นะคะ สถานีเชื่อมต่อรถไฟฟ้า BTS Interchange with BTS SkyTrain ผู้โดยสารรอขึ้นรถไฟฟ้าสายสีทองอยู่ตรงนี้ก็มีบ้างนะคะ รถไฟสายสีทอง ขบวนนั้นกำลังจะมานะคะ อุ้ยแต่ฝั่งโน้นดูค่ะ รถไฟสีต่างๆวิ่งสวนกันไปมา โดนด้านโน้นนะคะ BTS ค่ะ อันนี้สายสีทอง มาแล้ว อันนี้วิ่งระยะสั้นค่ะ แค่3สถานีเอง มาแล้วมาแล้ว นะคะ มาแล้วค่ะ มาแล้ว มีคนขับหรือเปล่าเนี่ย เหมือนรถไฟไม่มีคนขับนะเนี่ย มาถึงแล้วค่ะ ดูเหมือนไม่มีคนขับเลย เห็นไหมคะ มาถึงแล้วค่ะ มาถึงแล้วค่ะ รอก่อนค่ะ อย่าเพิ่งขึ้นไป ไม่รู้ เอาทำความสะอาดนะคะ No cleaning ทำความสะอาดก่อนนะคะ อ่ะอนุญาตให้ผู้โดยสารขึ้นแล้วค่ะ เนี่ยนะคะ เรานั่งรถไฟฟ้าสายสีทองนี่ค่ะ มาจากสถานีกรุงธนบุรี ลงที่สถานีเจริญนครนะคะ แต่รถเขาจะไปต่ออีกหนึ่งสถานีนู่นค่ะ สถานีข้างหน้า ไม่รู้ชื่อสถานีอะไรนะคะ เขาจะไปอีกหนึ่งสถานีแล้วก็จะกลับมาตรงนี้ใหม่อีก แต่พวกเราถึงจุดหมายปลายทางเรียบร้อยแล้วค่ะ ตอนนี้ ก็ ลงมาจากรถไฟ หลังจากนั้นก็จะเดินลงไปข้างล่างนะคะ เราถึงจุดหมายปลายทางของเราเรียบร้อยนะคะสำหรับการเดินทางในวันนี้นี่ค่ะ ลงจากรถไฟฟ้าละสถานีเจริญนครค่ะ หลังจากนั้นเราก็หาทางออกค่ะ หาทางออกแล้วก็เดินลงไปข้างล่างตรงนี้ นะคะ เดินลงมาตรงนี้นะคะ ก็เป็นทางออกค่ะ ทางออกก็เหมือนเดิมนะคะ การเข้าการออก ตอนนี้ออกแล้วค่ะ เราจะต้องคืนบัตรนะคะ สถานีสุดท้ายมีช่องคืนบัตรอยู่ตรงนี้ คืนบัตรเข้าไปเลยค่ะ เนี่ยที่กั้นเปิดละเดินออกมานะคะ ถึงเป้าหมายของพวกเราเรียบร้อย ที่ด้านหน้าห้าง ICS แล้วก็ทางเข้าไปโรงแรมฮิลตันการ์เด้นอิน แบงคอกริเวอร์ไซด์นะคะ ก็เป็นอันว่า จบทริปของพวกเราสำหรับวันนี้ที่กรุงเทพมหานครนะคะเดินกลับเข้ามานะคะ เนี่ยโรงแรมฮิลตันการ์เด้นอิน นะคะ มาถึงเป็นที่เรียบร้อยขอบคุณค่ะ กดลิฟต์ขึ้นไปห้องพักของพวกเรานะคะ